สวัสดีครับ ผมนะครับชื่อเฟรมนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาทำอะไรผมจะมาสอนคุณผู้ชมการล่าค่าหัวนะครับค่าหัวผมอาจจะไม่มากนะครับ แต่ก็ พอที่จะสอนคุณผู้ชมได้นิดนึงนะครับสำหรับใครที่ค่าหัวเยอะแล้วนะครับ หรือว่าค่าหัวต่ำแล้วนะครับ ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งล่าค่าหัวนะครับ สามารถดูคลิปผมต่อได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบ ป้องกันค่าหัวแล้วแบบ มันแบบเวลาคุณผู้ชมล่าค่าหัวใช่ไหมแล้วถูกฆ่าเองอ่ะมันจะเสียค่าหัวใช่ไหมวันนี้ผมจะมาบอกทิคทิคเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับโอเค อย่างแรกนะครับให้ผู้ชมนั้นหาผ้าคลุมถ้าเป็นแบบเวลสองสามร้อยก็จะมีผ้าคลุมโบรฟอร์มิงโก้อะไรพวกนี้นะผ้าคลุมใส่ไว้น่าจะดีนะครับใส่ใส่ใส่ไว้มันจะเพิ่มเลือดกับ stamina เนาะอันนี้ผมก็จะใส่เป็นผ้าคลุมสีดำอันนี้เนาะ โอเคนะครับดาบท่านผู้ชมคิดว่าดาบอะไรแรงสุดท่านผู้ชมก็เอาดาบนั้นนะครับ โอเคนะครับวันนี้จะไปสอนล่าค่าหัวกันเลย ต้องเปิดฮาคิด้วยนะครับไม่งั้นจะตีสายโลเกียไม่เข้า โอเคนะครับเดี๋ยวลองลอง ผมเจอแล้วนะครับคนหนึ่ง สำหรับใครที่ไม่มีฮาคิสังเกตนะครับก็เป็นเรื่องยากนิดนึง นะครับ มันต้องวิ่งวิ่งวนเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราเอาตัวนั้นก่อน ระวังนะครับถ้าไล่ตามอย่างนี้น่ะผมว่าละ ถ้าไล่ตามอย่างนี้มันจะไม่ดีนะครับ เราจะเดาทางได้ว่าเขาใช้ผล เขาใช้ผลน้ำแข็งนะครับแต่เขาใช้คาถาเอ้ยเขาเขาใช้ดาบของ โฟกิโทระนะครับเลยเดายากนิดนึงโอเคตอนนี้ผมรู้ละ ควรระวังนิดนึงนะครับ เราล่าทหารเรือทหารเรือคนนี้ก็ค่อนข้างที่จะล่ายากนะครับเพราะว่า เขามี super human แต่เขาก็ตายไปละอืมเขาเรียกตัวละครนะครับเดี๋ยวเรา หาเหยื่อคนใหม่นะครับ โอเคนะครับก็ข้างหน้าก็จะมีนะครับก็ น่าจะเป็นคนที่แบบเวลยังไม่สูงมากนะครับ ทหารเรือคนนี้เขาหาเรื่องคนอื่นไปทั่วนะ เออล้มล้มล้ม เราต้องดูเลือดเราเลยนะครับถ้าเราแบบเลือดเหลือเหลือหลอดแดงๆแล้วนะให้ผู้ชมอย่างนิดนึง นะครับ อย่าเข้าไปมั่วตัวนะครับไม่งั้นคุณผู้ชมจะเสียค่าหัวนะครับ ก็พยายาม อย่าตายนะครับในการล่าค่าหัวนะครับ โอเคนะครับก็ได้ค่าหัวมานะ ต้องดู stamina ด้วยนะ ถ้าแบบเราจะตามเขาเนี่ยเราไม่มี stamina เราเผื่อเขาแบบ รู้ว่า stamina เราหมดปุ๊บเขาจะสวนกลับนะครับควรระวังด้วย เฮ้ยเอาผมเขาเสียเปรียบผมนะครับเขาเสียเปรียบผมอยู่ถือว่าเขาเสียเปรียบอยู่นะ จะ ถ้าเราจะเข้าใกล้เขานะครับต้องรีบวิ่งผ่านไปเลยนะ ไม่งั้นจะโดนแช่ได้แบบง่ายๆนะครับ เฮ้ย เกือบโดนแล้วมั้ง ดีถ้าเขาไม่กดเมื่อกี้ ตอนแรกผมนึกว่าแต่เขาใช้ผลกาวิตี้นะครับก็เลยแบบกล้าเข้า โอเค อันนี้เลือดเลือดเราถือว่ายังบุกได้อยู่นะครับ จะเพิ่งไปกลัวครับเรายังได้เปรียบเขาอยู่ อันนี้คือเลือดเยอะๆหน่อยนะครับจะดีนะครับถ้าเลือดเยอะ เพิ่งตามเขาไปเยอะครับ เห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้ถ้าผมเข้าไปนะครับเขารู้ว่าผมจะเข้าไปแต่ผมก็ออกทันครับเห็นไหม ถ้าเมื่อกี้ผมยืนนิ่งก็เล็งนะแต่แต่ผมไม่เล็งไง ก็คือวิ่งผ่านไปเลยจะดีมากนะครับสำหรับการสู้กับผลน้ำแข็ง โอ้ โอ้โหผมโดนลุม เดี๋ยวเดี๋ยว สเตมิน่านั่นไง เนี่ยนะครับคนระวังคนระวังผลน้ำแข็งไว้ อย่าเพิ่งเข้าไปนะ ผมลืม เมื่อกี้เข้าไปแบบ ไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับเมื่อกี้ และการล่าค่าหัวต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่า เราจะบุกอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ถ้าผมบุกไปผมอาจจะเสียท่าได้ ก็ต้องรอเขาเหนื่อยนะ ต้องเล็งดีๆด้วยนะ เข้าพอดีเลย มันจะต้องเข้าแหละ พลาด โดน ผมไม่อยากไล่คนคนนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่ได้ค่าหัวนะครับ เขาน่าจะเพิ่งมา New World นะ น่าจะนานนะคนนี้ จุกได้ดี โอ้โหล้ม อย่าโดนนะ อืมงานเนี่ย อ๊บ ตายไหมไม่ตาย ยังอีก ยังถึกอีก นะครับ ก็ถึก หลบเก่ง ถ้าโดนอีกนัดนึงน่าจะตายเลยเดี๋ยวน่าจะเดี้ยง เอ้าไม่โดนเฉยเลย นั่นไงผมผมเจอพวกเสือกละโอเค ผมสู้ไม่ไหวแล้วนะครับ โอเคนะครับถ้าเลือดประมาณนี้นะครับผู้ชมหนีนะครับโอเคนะครับถ้าใครชอบการล่าค่าหัวของผมนะครับสามารถใช้ทำตามได้นะครับ แต่ควรระวังนะครับ อย่า พุ่งไปใส่เมื่อเลือดคุณผู้ชมประมาณนี้นะแต่ ความคิดเห็นแตกต่างจากผมก็ไม่เป็นไรนะครับสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะโอเคนะครับถ้าใครอยากให้ผมสอนอะไรก็ พูดมาได้เลยนะครับในช่องคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับผม